สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับออกบ้านยามเที่ยงอีกแล้วพี่น้องครับมาพ้อ ฝูงควายครับฝูงควายไล่ทุ่งฝูงบางใหญ่พี่น้องไอ้ของอำเภอเจ้าของแม่ครับของโกลูกข้าว ก็เลยเห็นคอกเห็นฝูงควายเพิ่นนั่นล่ะครับ กสิมาสัมภาษณ์เจ้าของผู้เลี้ยงควายฝูงใหญ่ก็มูเนี่ยพี่น้องท่านผู้ชมได้รู้จักก่อนครับนี่
คุม มันเป็นกลุ่ม มันเป็นกลุ่มอนุรักษ์ควายหนองสามหมื่น
เจ้าของเพิ่นก็อยู่นี่แล้วเอาตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับตาแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ครับพ่อใหญ่บัวเลียนครับ
บัวเรียน
ครับ
น้ำกุลหยังครับ
นามสกุลตาเงินครับ
อันนี้บ้านหยังตา
บ้านอันนี้มันอยู่โซนบ้านดอนตะเล็ก
บ้านดอนเตาเหล็ก
ครับกลุ่มนี้มันอยู่ขุนหมู่3
หมู่3ตำบลนี่อย่างไรครับ
ตำบลบ้านแจ้งครับ
ตำบลบ้านแจ้งอำเภอภูเขียวเขานี่แล้วเนาะ
อำเภอ ภูเขียวนี่แหละ
ได้ข่าวว่าเป็นควายฝูงใหญ่เป็นยังไงตาก็ได้ฝูงใหญ่ก็มูแต่ควายฝูงยูนปั้นเนี่ย
ครับ ปกติก็ที่แรกตาก็ซื้อมาเลี้ยงก่อน
ซื้อมาเลี้ยง
ซื้อมาเลี้ยง13ตัว
อ๋อ
13ตัวนี่ช่วงนั้นมันเป็นเงิน200,000 กว่า 250,000
13 ตัวได้เป็น13 ตัวนี่ 200,000 กว่าตั้งแต่ก่อนนะ
10 ครับช่วงนั้นช่วง10 ปีขึ้นหลังนะ
ครับ โอ้เลี้ยงมาหลายปีแล้วติครับ
ครับเลี้ยงมานี่ครับอยู่ต่อมาก็ มีโครงการปศุสัตว์เข้ามา
ครับ
จัดระเบียบมาตั้งกลุ่ม
ครับ
ก็เลยหาคือเอากลุ่มเลี้ยงควายพยุงกันนี่แหละก็ตั้งกลุ่มตั้งเลขาตั้งประธานอย่างขึ้นมา
โอ้ โหเป็นกลุ่มเลี้ยงควายเลยติบัดเนี่ย
เป็นกลุ่ม เลยตั้งชื่อ
ซื้อกลุ่มว่าอย่างไรครับบัดเนี่ย
กลุ่มอนุรักษ์ควายไทยหนองสามหมื่น
โอ้ ผมเฮ็ดช่องควายมาเป็นปีผมก็เคยได้ยินคือกันเนี่ยตา
ครับ
มีควายในครอบครองในอันกลุ่มเท่าใดจากตัวครับ
ช่วงนั้นมันก็เป็นจะ200อ่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวปีนี้
แต่ว่าเพิ่นก็สลายกันไปแล้วเพราะว่ามันได้ครบ4 ปีแล้วบางคนก็
โอ้ตั้งมาได้4 ปีแล้ว
4-5 ปีเขานี่แหละเพิ่นก็จำหน่าย้ใจแจกคืนหลวงไปแล้ว
โอ โอ้มันเป็นควายหลวงติครับกลุ่มเนี่ย
ไว้หลวงเลี้ยงเอาคืนลูกว่ายังไง
คือลูก
ที่แรกมันก็เป็น โครงการธนาคารโคกระบือ
โอ
เพิ่นเอามาให้เทละเอามาให้ผู้ละตัวก่อนที่แรกอ่ะ
้ ครับโครงการ5
แล้ว
ปีที่แล้วกว่า
ครับวันนี้ก็มีเงินล้านหนึ่ง
ครับ
มาให้กลุ่มให้กู้
กู้กับมาซื้อควายอีกคือเขา
ให้กู้ซื้อควาย
ครับ
ก็ได้ผู้ละแสนละแสน
โอ้ได้หลายอยู่ด้วยแม่
แสนวันนี้ก็เลยมา แบ่งกันได้ผู้ละแสนแล้วก็ซื้อควายแล้วมันก็ขึ้นลูกควายไปเบิดแล้วล่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของหมดแล้วทุกมือเนี่ย
เป็นกรรมสิทธิ์เบิดแล้ววันนี้ก็ มีกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มอนุรักษ์ควายหนองสามหมื่นนี่แหละ
ครับโอ้
เพิ่นให้ 5 ตัวไปน่ะ
ที่
หาแม่ลูกเป็น10
หาเมีย
ตัวแต่ละคนมันก็
โอ้เป็นได้10 ตัวเลยมี 2 โครงการเนี่ย
เพิ่นว่า แต่ละตัวนี่มันให้แต่ละตัวมันนานแพ้
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าให้หาแม่ไปเลย
มันบ่คุ้มค่าเลี้ยงนี้กันถึงมาเลี้ยงตัวเดียวมันต้องเฮ็ดงานอย่างอื่นมันบ่
<laughs> บอกว่ามัน บัดนี้ครับบัดนี้
คันเลี้ยง5 ตัวนี่มันเลี้ยงเป็นอาชีพได้เลยเด้มันบ่
โอ้ แต่ว่ายังคอกของตานี่คือเป็นคอกหลักอยู่แล้วมันหลายกว่าหมู่อยู่แล้วช่วงนั้นน่ะมัน40
ครับ โอ
ก้ว่าตัว45 ตัว
หลายใหญ่ของอำเภอบุญวัฒน์ครับนี่แม่
อะไรไงบัดนี้เพิ่นก็
ปีนี้เดี๋ยวยังจากโตครับปีนี้
ปีนี้ยังอยู่15
อ๋อมันยังหน่อยเนี่ยมาขายออกดีแท้
ขายเพิ่นกันนั้นผู้นั้นก็มาญาติซื้อขอซื้อไปเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวเพิ่นออกว่าไปก็เอ้า
ที่ โอ้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเบิดแล้ว
แบ่งกันไปจังซี่แหละก็เลย ครับก็เลย
แต่ว่าควายไปยืนอยู่ทางใดเนี่ยอ้อมเต็มมีแต่ควายได้อพี่น้อง
ครับ ครับ
ตอนนี้ในกลุ่มเลี้ยงควายจากโตก็ตายแล้วนี่
ไว้ที่เหลืออยู่80กว่าตัวอยู่
โอ้เป็นควายพื้นบ้านเขาเนี่ยเริ่มพัฒนาบ่
มันเป็น ควายพื้นบ้าน เริ่มพื้นบ้านมันก็ เริ่มพัฒนาขึ้นมา5
จากตัว
ปีแล้วล่ะ
ที่จากตัวนี้เดี๋ยวเป็นของเจ้าบ่
ก็ของในกลุ่มนี่ละ
ที่ไปเบิ่งสมพูนบ่ตามันค่อยอยู่ดีพาไปพูนพูดไปเจ้ายาออกก่อน
เพราะว่าวันนี้ทับ ครับ
สมนี่มันบ่ได้ผูกเนี่ย
คือพอได้ควายปุ๊บมันก็จะมี พวกน้ำเชี่ยของหลวงเขาละ
ครับ
น้ำเสียของโซนกลุ่มไอ้โคราชกลุ่มผลิตลูกโคกระบืออย่างประมาณนี้แหละ
ครับ โอ้เพิ่นกลับมาดูแลคือเก่า
เพิ่นมาดูแลเพิ่นก็เอาน้ำเชี่ยเอาอย่างมาให้มาทับให้เอาหมอมาทับให้พร้อม
ครับ โอ้เขาได้เสียเงินบ่บัดนี้
ก็ เป็นการจังได๋ล่ะมัน ค่าน้ำมันก็ให้กันไปค่าเลี้ยงก็ง่ายว่า ต้มเป็ดต้มไก่อย่างสู้กันกินนี่ละประมาณนี้ละบ่แม่นว่าเก็บเป็นเงินเป็น
โอ้ เลี้ยงเป็นสินน้ำใจซื่อๆนี่ละเนาะ
สินน้ำใจ
นี่พี่น้องโอ้ยควาย
มากับขาเป็ดขาไก่
มันเป็นหนองน้ำอ้อมตีตาเนี่ยทั้งพุ่นเป็นน้ำอ้อมหมดตีเนี่ย
สู้กันกิน น้อง อ้อมเบิดนะครับที่อยู่นี่มันเป็นเกาะ
โอ้ก็เลยเป็นโน้นเลี้ยงควายเลย
ก็เลยถือโอกาสเลี้ยงควาย
เป็นที่หลวงแม่นบ่ครับเนี่ย
ที่ของหลวงของเทศบาล
โอ้ ดีด้วยนี่แม่มีที่หลวงให้เลี้ยงควายแม่
มันว่างเปล่าอยู่คือพวกผมก็เลยมาเลี้ยงซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่ากันเพิ่นเฮ็ดหยังก็
เพิ่นบ่ทันมีแนวเฮ็ดหยังดอกเพิ่นก็ให้เฮาเลี้ยงอยู่จังซี่ละเว้ยแม่นบ่
เพิ่นก็ให้เลี้ยงอยู่แต่ว่ากันมีแนวเฮ็ดน้องก็ถอยออกไปประมาณนี้แหละ
โอ้อันนี้ของเจ้าเบิดเลยติเนี่ยในโฮมเนี่ย
บ่ให้ ครับแม่นครับ
ได้เวลานอนเว้นติตาเนี่ย
ได้เวลานอนแล้วมัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
โอ้หมาใกล้ๆบ่แม่นตัวน้อยแล้วนี่เมตตา
ครับครับ
ว่ามันพ่อคนแปลกหน้า พี่น้องกันอยากไล่เสียงนกจังได๋ขออภัยด้วยมันนำมาอย่างละตานกอีหยังเนี่ย คือห้องดีแท้ โอ้เป็นควายของเจ้ามีตัวแม่จากตัวผู้จากตัวตานี่
มันจะเป็น ตัวแม่มี1 2 3 4 5 5แม่6แม่เนี่ย
ตีน้องนั่นเป็นตัวผู้ตี
เป็นตัวผู้อยู่
ไว้หน่อยได้รุ่นแม่หลายบ่
ไว้หน่อย ค่อยได้2แม่นะปีนี้
ตีโอ้ได้สองตัว
แต่ว่า
แม่
ผู้ได้3
ตี
อันนี้แหละเป็นควายรุ่นแรกของโครงการเป็นลูกบักปันครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้สายพัฒนาเราด้วยสนะ
ลูกบักปันอันนี้
มันตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่แม่ตามันบ่แม่นควายพื้นบ้านบ่ได้เด้อพุ่นน่ะ
ครับ ครับเพราะว่าของผมมันพันพาขึ้นมาแล้ว
โอ้ลูก
พาขึ้นมา
ปานสุรินทร์ติเนี่ย
ปานสุรินทร์ครับ
ความยาวความสูงความแข้งขาด้วยพี่น้อง
ครับมันก็
เพิ่นพ่อคนแปลกหน้าก็สิทักดังเปิดๆจักหน่อยเนี่ยเนาะตาเนาะแม่นบ่
แล้วก็มีครับ
อ่าน
มีปานรุ่นชุดแรกน้ำเสียมีปานมีแสน
ครับ
แล้วก็มีอยู่ต่อมาก็มีเพิ่มโชค
อ๋อตามันสิบ่คุ้มผมหรือมันเห็นคนแปลกหน้าไหมพี่น้อง
บ่คุ้มดอก
อันนี้ก็อีกฝูงนึงติเนี่ย
ฝูงหนึ่ง
โอ้จากน้อยเพิ่นก็สิมาท่อนกันเบิดด้วยสันตาเนี่ย
มาทอนครับครับ
เกียบ100ตัวเด้ครับเราว่ามื้อเนี่ย แต่ว่าตัวนี้เราผูกนอนเว้นหม่องนอนเว้นเพิ่นอยู่นี่เลยบ่ตา
นอนเว้นอยู่นี่
อยู่ใต้โฮมสมสานี่เนาะ
ของหมู่เพิ่นก็แยกกันนอน
โอ้จูไผ่จูมันพี่น้อง ในเนื้อที่หม่องเลี้ยงนี่จากไรหื้อตานี่แม่
มันสิพอเป็น500ไร่อยู่นี่
โอ้สนุกเลี้ยงเนาะสันเนาะ
ครับ
แปลงหญ้าเด้ครับได้เฮ็ดมีบ่แปลงหญ้า
แปลงหญ้าครับนี่เป็นประมาณ80ไร่
ที่
คือเพิ่นแบ่งกันเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็แบ่งรักษาไปรักษา
โอ้ เฮ็ด รักษาไผรักษามันเพิ่นปลูกให้เอาเองพร้อมตีหญ้า
เพิ่นปลูกที่แรกเพิ่นมาปลูกให้15ไร่
โอ้แล้วพากันขยายอีก
โครงการ วันนี้เขาขยายเอาของ
ปลูกให้ฟรีพร้อมพุ่นน่ะ
ปลูกครับเพิ่นปลูกให้ฟรี15ไร่นี่แล้วเพิ่นก็
มาคือดีแท้ล่ะคือตามันเป็นโครงการของผู้ใดก็พวกผมคือบ่ได้วะ
เฮ็ดเป็น โครงการ ของ
คือมาอยู่บ้านหลายปีแล้ว
ปี ครับปีนั้นก็ ปศุสัตว์เป็นพระเอกเนาะปี5
โอ
ปีขึ้นห้ลัง
นี่
เพราะว่า
ควายเผือกควายดอนนี่ก็มี แสดงว่าเพิ่นเอาคืนลูกเพิ่นลวงไปเบิดแล้วมันบ่
มัน เป็นของ
วันนี้เป็นของไทยบ้านเบิดแล้วเบิ่งดูเบิ่งตาบัดเจ้ามันก็บ่เหลียวเบิ่ง
อันนั้นเบิดแล้วเพราะว่า ของชาวบ้านเบิดแล้วเพิ่นก็
มันก็เหลียวเบิ่งแต่ผมแท้
โอ้
<laughs> พี่น้องควายมันก็สิข้องใจคือกันเด้พอเบิ่ง
มันสนใจ
มันเป็นคนแปลกหน้าเนาะ
เอาเบิ่งจ้าลูกไปเบิ่งจ้า
คนอื่นมันบ่เคยเข้ามาจากเที่ยนี่แต่ผู้อื่นบ่เคยเข้ามาชมควายจากเที่ย
ก็มาพันๆบ่มาบ่เห็นสัมพันธ์สินะมันก็เลยควายก็เลยสนใจ
ครับอ๋ออยากออกกล้องน้ำติสัญญา
อยากออกทีวี
เอามาพากันมาออกกล้องให้เบิดเร็ว
เอาล่ะมาเอายิ้มดู
ออกกล้องเนี่ยเธอได้ห้ามมาตั้งเป้าคุ้มกันโมเป็นท้ายเลยเนี่ย
บ่ มีคุ้มหรอกบ่คุ้ม
โอ้พี่น้องเมืองด้วย
มันแค่
ให้ความร่วมมือดีดี
มันสะอ่อนซื่อๆนี่แหละ
โอ้เลี้ยงหลายๆตัวมันบ่ลงกันหรือตายแต่ละคนนี่แม่
บ่ ยามไปคอกมันก็เข้าของไผของมัน
เนี่ยมันก็หู้จักอยู่เด้ล่ะผู้ใดว่าควายโง่เนาะตาแม่นบ่
มัน โอ้ยสลัดก็คนอีก
เออ
บัดนี้
ซุมื้อคนเริ่มโง่แล้วเด้ซุมื้อนี่
โง่ โง่ก็ควาย
<laughs> ควายพัฒนาแล้วเด้พี่น้องสายพันธุ์มันพัฒนาไปแล้วมีระดับมันสมองที่ฉลาดขึ้นมีความจำแล้วเด้เนาะตาเนาะแต่ของเจ้าสูงใหญ่กว่าของเพิ่นอยู่เด้แม่นบ่ตา
ครับครับ ครับ ใหญ่เพราะว่าของผมมันพัฒนามาก่อนหมู่เพิ่น
โอ้เจ้าเป็นรุ่นแรก
ผมเล่นก่อน ครับเป็นสุดแล้ว
มาชมหลายๆแม่ดูตั้งซื้อเพิ่นบ่เนี่ยตา
ซื้อว่ากำไร
แม่กำไร
แม่กำไร
โอ้แม่กำไรนี่งามเว้ยนะ
อันนี้ลูกสาวเพิ่น
เนี่ย
ครับไข่มุก
โอ้ลูกสาวมาตัวใหญ่แต่พ่อใดเนี่ยครับ
ครับ ครับพอ ไอ้เบิ่ม
โอ้ลูกเบิ้ม
ครับ
แสดงว่ามีเราเบิดเอารถสันนะ
มีว่ามีเบิด
ราคาบ่ธรรมดาหรอกรถสันตานี่ราคาประมาณใดเนี่ย
ครับครับ พูดนะก็หลักสิบอ่ะ
โอ
คือ้แม่มันนี่ก็15เขาก็ให้แล้ววังนะครับ
เนี่ย บ่ทันอยากขายติ
ครับแบบ ก็คิด
มื้อนี้มีตัวอยากขายบ่เนี่ยมื้อนี้ ขายก็ได้คือกันเด้ลงขายก็ได้คือกัน
ก็ ขายก็ได้คือกัน
บ่มีแม่ลูกสาวพร้อมบ่
ว่า
ใช้ตัวใดอยากขายที่พาไปถ่ายตัวอยากขาย
บ่ ตัวเบิ่งตัวเพิ่นก็ได้ตัวแม่
ไปเถอะไป มันสิคุ้มผมบ่
บ่คุ้มแม่รัก มันจริงๆก็ขายนะคันมีผู้อยากได้ก็สิปันไปเนี่ยยังไข่มุกไข่มุก
ใช้ตัวใด โอ้อี ไข่มุกเนี่ย
ไข่มุกยังกำไรมั้งน่ะ
เดี๋ยวค่อยสิมารีวิวไข่มุกมันแม่นบ่ตา
ครับ
<laughs> ปลาลูกเบิ่มหมดเลยนะจากปีตาควายตัวนั้นน่ะ
ไว้ได้3 ปีแล้วล่ะแมวเพิ่นแม่มันน่ะ
ลูกเพิ่นนี่แม่
ลูกเพิ่นได้ปี2 ปีของ
โอ้นี่ครับตอนเที่ยงควายก็สิได้นอนเว้นจังซี่ล่ะมันบ่ตา
ไปลาไป
ใช่ล่ะตัวใดเป็นตัวใดมันหลายแท้
มันจะเฝ้ามากวนกันไปแล้วไป
โอ้มันควายคนละเจ้าเด้พี่น้องมันย่างมาสากกันมันก็สร้างบารมีไว้คือจังเงิน
ผ่านไป มันจะมา มันจะมาสนตัวที่มัดไปลาไป
จังหมาจังสุนัขเด้พี่น้อง <laughs> โอ้มาเบิ่งทั้งพี่จังหลายหลายพี่น้องควายแม่พี่น้องไงเบิ่งเอา ตายมันหลายแท้น้อควายเนี่ยพวก
ไป ตู้
เตรียมอยู่ครับ เดินควายงามมองสมาคมเลี้ยงควายหนอง30,000พะนะพี่น้องพวกเบิ่งดู แต่ว่าผมเป็นคนแปลกหน้าสำหรับควายเด้ครับนี่มันก็เป็นแปลกๆแน่
พลอย
<laughs> เบิ่งตัวนี้ก็แปลกตา
พลอยเอ้ยพลอยไปลูก
เนี่ยเอาเบิ่งดูพี่น้องครับ
อันนี้ก็
เลี้ยงควายหลวงมาจนเป็นควายเจ้าของเบิดแล้ว4-5 ปีบ่ต้องเฮ็ดหยังตาเลี้ยงแต่ควายเด้
ยังจะครับ ผม
มีเวลาไปเฮ็ดนาน้ำเพิ่นบ่
ว่ามีแต่ลูกเมียไปเฮ็ดนะ
โอ้แต่ละปีก็ขายหลายอยู่ด้วยนั่นแม่
ครับขายสุปีอ่ะ
ครับ
ขายแม่ขาย
ขันบ่ขายมันก็สิหลายโพดเนาะ
ครับ
คอกเพิ่นได้ตามีหลังคามีร่ม
มีโรงเรียนอย่างพร้อมเพียบอยู่ข้างใน
โอ้มันอยู่ไกลบ่
กับผู้เราเทคโน้นพุ่น
โอ้พี่น้องมันหลายอยู่ผมบ่เคยเข้ามาจากที่เอาท้ายซ้ำนี่แล้วเนาะตาเนาะ
เป็น ห้องแถว
เดี๋ยวมีโอกาสสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสิมาเปิดราคาให้เราล่ะแม่
ครับครับ ครับ
ใช้ตัวใดอยากขายมึงเนี่ยตาตัวนี้บ่
อย่างจังแม่จังซี่กับแม่ลูกมันก็เป็นลูกผู้
นี่ตีลูกกับแม่นี่ตี
ครับ ครับ
โอ้มันสูงเท่าไหร่ให้ตาเคยวัดจากเทียบบ่นี่
เพิ่นมาแทกเรียอยู่ว่ามัน140อยู่ซั่น
โอ้ตู้140พุ่นหรือ
ครับ แม่นี่ดอก
นี่ตีลูกเพิ่นตัวนี้ตี
ลูกเพิ่นตัวนี้ล่ะ
โอ้เป็นควายสายพัฒนาแล้วด้วยกัน 140 แม่
ครับเพราะว่า อันกำไรนี่ก็คือลูกของแม่นี่
โอ้เนี่ย
ครับ
ป้าลูกของแม่นี่แม่นั่นก็ตัวใหญ่
เพราะว่า แม่นี่เพราะว่าลูกออกมามันจะใช้ได้สุดโต
ครับ
เป็นตัวผู้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้
โอ้ เนี่ย
ครับเพราะ
เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วเฮ้ยตาตัวนี้ไหม
โต โอ้5-6 ปีแล้ววะ
ที่คันอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อเนี่ยครับบ่แม่นควายธรรมดาได้สูง 140เนี่ย
ครับเพราะ ควายในหนอง30,000ธรรมดาว่ามันก็เป็นควายเพิ่นควายไล่ทุ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นก็พัฒนา
ครับ ควายไล่ถูกแต่ว่าเพิ่นพัฒนาแล้วเนาะ
คือ เพราะว่ากรมบริษัทเขามาเฮ็ดมาจัดแล้วมาจัดระเบียบแล้ว
กรมปศุสัตว์เอามีแต่พ่อพันธุ์ดีๆมาผสมให้มันบ่ตา
ครับครับมี
แต่ว่ามันมีใบมีหลอดให้คืออันของเอกชนบ่ครับ
ว่ามันมีอยู่แต่ว่าผมบ่พวกผมบ่ใครได้สนใจเก็บ
มันหลายโพดเนาะจักสิเก็บจังใดมันบ่
<laughs> หลาย คือแต่ว่า
จังสมมุติราคาแม่ลูกนี่เดี๋ยวสิห้องเท่าใดตา
ที่จริงก็ความของบ่ให้ว่างั้นมันก็เขาก็ให้แสนแล้วล่ะ
ที่ก็อยากได้เท่าใดบัดนี้
ครับผม ก็บอกว่าจะขายอีกจังว่า
ลูกเพิ่นได้จากเดือนลูกผู้นั่น
ได้ 3-4 เดือนนี่ละ
ที่เดือนเพิ่นเป็นลูกพ่อใดตัวผู้
ลูกไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ลนะท่านไอ้ของ
เบิ้ล
พ่อที่ย้ายไปบ้านเพชรเป็นลูกควายหลวงละแต่ว่าทับโตซื้อบักเบิ้ลนะท่าน
เบิ้ล บักเบิ้ลว่าดิ
บักเบิ้ลมันเบิ้ม
ผมคืออยู่บ้านเพชรอยู่พี่น้องมันอยู่น้ำขอบผู้ใดล่ะ
เพิ่ นเอาไปห่างสูง
ที่ บักเบิ้ลไว้ได้อดเดี๋ยวสิได้เป็นน้ำหา
ครับ คือทับมันเป็นโตทับแล้วครับผมก็ เพิ่นก็เลยเอาไปเอาขึ้น
โอ้ เพราะว่าทับเบิดฝูงแล้วต้องเอาออกไปเดี๋ยวมัน
คือปกติมันนี่มาประจำอยู่นี่4 ปี
สิเลือดคิดได้แม่นบ่
ครับบัดนี้พอ4 ปีก็ย้าย
มันก็วางแผนให้ดีอยู่ด้วนแม่ตา ครับ
สินะมันจะย้ายไปเรื่อยๆคือซ้ำมันเป็นนายเอาต่อไป
โอ้ ครับ ตัวนั้นก็ว่าสิอยากขายแล้วตัวใดจะขายอีกบ่เนี่ยลองเกิน
ครับนี่ละของแม่นี่ละ
ให้เพิ่นมาน้ำหาเองดูมาลองเกินมึงดู
ครับ แม่งามๆนี่ละ
ใช่ละอีตัวนี้บ่ตัวหั่นน่ะตัวใด
ครับนี่ละ กำไรนี่ละ
ที่แม่กำไรผูกอยู่
คือว่ายังไงวะครับ
แม่
คือผู้สนใจคือเพิ่นมาเรียกเบิ่งเอานะ
โอ้นี่ติแม่กำไรอ่ะ
ว่ามักแม่นี่เลย ครับ
ตัวนี้บ่
ครับแม่กำไร
ใช่ลูกเพิ่นน่ะแม่เดียวหรือแม่ลูก
ลูกแม่ลูกเพิ่นสละลูก
ใช่ลูกตัวเดียวลูกผู้คือลูกแม่
ย่างลูกแม่ที่ย่างไปว่างั้นน่ะลูก
ตัวแม่ติ
ครับ ตัวที่
แม่สาวงามๆนั่นน่ะ
ครับ
ไปใส่ละหือ
ย่าง
<laughs> พี่น้องไว้เหมือนบ่แม่นเตี้ยๆเดี๋ยวมาเบิ่งแล้วตัวนี้สูงเท่าใดตาเนี่ยตัวนี้
ก็ที่30กว่าๆไปจับ
เอ้
40พุ่นละ30
ตัวนี้กับลูกสาวติ
ครับ
สิห้องเท่าใดตัวนี้กับลูกสาว
ตัวนี้เขาก็ให้15ต้อง
150,000
ครับ
แต่ว่างามได้สูงอยู่ได้เนาะ
ครับ
ลูกจังโตยาวเข้าเน่าแม่พี่น้องว่าลูกสาวโตอันจากปีก็ตาลูกสาวเพิ่นน่ะ
ก็ ที่เขา
ไปใส่บัวพี่น้องมันหลายโตโพด
ปี มันอะไรได้มัน
พูดน่ะแต่ว่าตัวใดเป็นตัวใดไม่ได้รักถือขายควายถือควายเจ้าของบ่เนี่ยตา
ก็เริ่ม
แม่เพิ่นก็ขายดิตาเนี่ยสองตัวนี่150,000แม่นบ่
สองได้2 ปี ครับครับ
ต่อรองกันได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ คุยกันได้
แต่วันในท้องเนี่ยท่านทับอีกบ่เนี่ย
ทับแล้วครับ
อันที่จริงอยากเปิดเป็นเดียวๆผุละนี่มันเป็นคลิปรวมแล้วก็เลยเปิดแบบเกินๆเนาะตาเนาะ
ก็คือ ครับทับบักเพชรดำไป
โอ้มีแต่รุ่นพอพันระดับตัวนี่แม่พี่น้อง
ครับก็คือมันมี ไอ้ผสมเทียมไอ้เนี่ยอยู่เทศบาลเนี่ย
โอ
เขาจะนำเชียวไว้นี่หมอ
้ โอ้มันมีศูนย์อยู่นี่ติ
ศูนย์ผสมเทียมอยู่เนี่ยเทศบาล
โอ้สมพอละแม่ท่านพี่น้องว่า
บ้านแจ้งเนี่ยเจ้าไก่มันจะเห็นหัวบอกยืนเทะเลยอยู่
ครับ
นางเทศบาล
เป็นว่าให้เราเกินซื้อเดี๋ยวขันท่าจังใดเดี๋ยวผมสิมาเปิดเป็นคลิปพิเศษดอกเนาะตาเนาะ
ครับครับ
เราเบิ่งเกินแต่วันไหนอยู่นี่เพิ่นก็สิมีตัวสิขายหลายอยู่แล้วมันบ่หลายเจ้าเนี่ย
มีสู่เจ้าละ
ผู้ใดมักระดับใดก็ค่อยมาหาเอา
มัน
เนี่ยครับเบิ่งดูแต่ว่าขันมักแม่นี่กับลูกสาวก็150,000มันบ่ตามาเบิ่งเอาครับนี่เพิ่น
มี ครับ ราคาถูกกว่านั้นก็มีในแต่ละ
ครับอันนี้เพราะว่าแม่นี่งามแท้เด้ครับลูกจังงามบ่หันลูกได้จากปีก็ตามหัน
ใน10 ปีก็กว่าเลยละ
ที่โตบางใหญ่แล้วเด้เนาะหันเนาะแม่นตัวนี้บ่เนี่ย
18 เดือนหรือประมาณนี้ละ
ตัวนี้บ่
ครับครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นน่ะพี่น้องเนี่ยเบิ่งลูกสาวเบิ่มพุ่นนี้แม่นบ่
ครับ
เนี่ยครับปีกว่าเด้เนี่ยเบิ่งแข้งเบิ่งขาดู ควายอยู่กับหนองน้ำเนี่ยครับควายไล่ทุ่งเนี่ยพี่น้อง แม่นี่กับแม่นั่นเด้อครับแสนกว่าในท้องกระทับไว้แล้ว150,000ต่อรองได้เนาะตาเนาะ
ครับต่อเราคุยกันได้
เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายไปพี่น้องเบิ่ง งามงามเด้พี่น้องความสูงก็ขึ้นแล้ว หลายเป็นนางเอกในท้ายคลิปแน่ <laughs> ควายเราก็จะเห็นเป็นของแปลกแล้วก็สิเลี้ยงอยู่นี่ตลอดซุมื้อแล้วเนาะตาแม่นบ่
ครับเรียกอยู่เสมอละบ่
นี่ครับโตเน้นๆที่ผมว่างามๆนี่เราสิขายแม่ลูกนี่150,000เด้อครับ ก็สิต่อรองได้เล็กน้อยอยู่ดอกเนาะตาเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากมาชมอยากมาเว้าเลี้ยงควายกับมาเด้อครับของอำเภอภูเขียวนี่ใหญ่สุดแล้วมันบ่ตาเนี่ย
ครับครับ
ผมก็ของก็เห็นคือกันแม่พี่น้องเอ้ยตกข่าวยางแรงว่ะ
คือ หนองสามหมื่นนี่เป็นแหล่งควาย
แรงอนุรักษ์ควายน้อง30,000ว่าติ
ครับ
ตัวแม่ลูกนี่งามนี่พี่น้องแม่กับลูกเพิ่นนี่อยู่น้ำกันแล้วนี่งามอีหลีครับนี่ ขนาดว่าล่างขี้ตมได้เนี่ยเนาะตา
ครับ
ของเราในบรรดานี่เพิ่นที่สูงกว่าหมู่แน่แม่นบ่เพราะว่าของเจ้าพัฒนารุ่นแรกเนาะ
ครับครับ ครับ
เจ้าอื่นเพิ่นก็สิมีสิขายแน่คือกัน
มีคือกันมีผสมประสานกัน
มีตั้งแต่ราคาหลักต่ำๆพุ่นแล้วเนาะแม่นบ่
ครับตามสุดจนหมูวันนั้นล่ะ
ครับนี่ก็สูงสุดผมก็
ตามเนื้อผ้า
ครับค่อยมาเลี้ยงมาหาเอา
ครับ
พวกนายฮ้อยบ่แม่นรู้จักบ่ดอกหรือสตาร์นี่
ครับก็มีเป็นบางส่วนล่ะส่วนมากก็มีแต่
ที่
ห้อย
ครับ
บ้านยอดออกไป
โอ้นายฮ้อยเพิ่นก็สิไปปั่นราคาเนาะ
ครับ
อันเกษตรกรโดยตรงก็ค่อยอยากซื้อก็มาเลี้ยงเอาเนาะ
ครับ
มันบ่แม่นควายพื้นบ้านแล้วมันพัฒนาแล้วเด้เนาะตาแม่นบ่นี่
ครับครับ
เพราะว่ากรมปศุสัตว์เพิ่นควบคุมดูแลหาผู้ใดสนใจอยากสอบถามอยากมาเปิงราคาควายได้ตามีเบอร์โทรให้เพิ่นบ่
คนก็ มีอยู่ครับ
ฝากเบอร์โทรเพิ่นแน่ซั่นน่ะ
เบอร์โทร
ไว้ในคลิปก็ได้เดี๋ยวผมสิลงไว้ใต้คลิปให้เด้อพี่น้องครับ
ครับเบอร์โทรมัน
คลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจคือเก่าแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิมาขอเปิดราคาเรื่อยๆดอกเด้อตาเด้อ
ครับครับ
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละมันยาวแล้วพี่น้องขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ